สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับหลายคนถามเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ สิ่งที่เคารพนะครับ ก็ที่เราเรียกกันว่าพระสัญญา พระสัญญาคือใคร หลายคนบอกว่า ทำไมครูเจเรียกตลอดเวลาเลยว่าพระสัญญาคือใครนะครับ จริงๆแล้วครับพระสัญญาจะแบ่งเป็น8คุณลักษณะนะครับ แต่สรุปภาพรวมให้ทุกคนเข้าใจคือ พระสัญญาคือพลังอารมณ์ พระสัญญาคือพลังอารมณ์ไม่ใช่องค์พระ ต้องบอกแบบนี้ก่อน พระองค์ไม่ใช่องค์พระที่จะลงทรงจะมา เข้า ต่างกับ องค์ พระแม่นะครับ พระแม่เป็นเทวีนะครับ เป็นเทวี ซึ่งมีวรกายเป็นของพระองค์เอง มีปัญญาเป็นของพระองค์เอง มีเดรมิตเป็นของพระองค์เองนะครับ ส่วนพระสัญญานั้นเรามีความเชื่อว่า เป็นธรรมะหรือเป็นอากัปกิริยาของ ผู้นำทางผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ภายใต้สัญลักษณ์ของอารมณ์ทั้ง8นะครับ อารมณ์ทั้ง8ก็คืออารมณ์ทางกาย อารมณ์ทางใจ อารมณ์ทางปัญญา อารมณ์แห่งความตาย อารมณ์แห่งการหลุดพ้น อารมณ์แห่งการเอาชนะ อารมณ์แห่งผู้มีมานะ อุปสรรคปัญหาต่างๆเพื่อเคลียร์ออก และสุดท้ายก็คืออารมณ์แห่งความว่างเปล่า นี่คือ8อารมณ์ หรือเราเข้าใจกันว่านั่นคือพระสัญญา เพราะจริงๆแล้วพระสัญญานั่นคือ กายสังขารหรือเป็นวรกายสังขารนะครับ พระสัญญาเป็นวรกายสังขารเดียวนะครับ วรกายสังขารเดียวเท่านั้นแต่8แยกออกเป็น8ส่วนด้วยกัน เพื่อให้เหมาะสมสำหรับเวลา ภาระ หน้าที่รวมไปถึงผู้ที่เข้ามาว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีอารมณ์เรียบง่ายในการเข้าใจธรรม มีอารมณ์สันดานต่ำช้าในการเข้าใจธรรม มีอารมณ์ ดุดันในการเข้าใจธรรม มีอารมณ์ ชื่นมื่นในการฟังธรรม มีอารมณ์ปิติทุกครั้งที่ได้ยินการฟังธรรม ทั้งหมดทั้งมวลแล้วแต่อารมณ์ของ คุณลักษณะเวลา จึงเรียกว่าพระสัญญา พระสัญญาก็มาจากสันดานของผู้ฟังผู้รับรู้ธรรม เพื่อไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกลึกๆให้มันกระโดดขึ้นมา ให้มันเด้งขึ้นมาว่าฟังแล้วได้ใจฟังแล้วปิติฟังแล้วกระทุ้งใจฟังแล้ว เกิดอารมณ์อาการความกลัว เกิดอารมณ์อาการแห่งความแจ่มใส ภายใต้คุณลักษณะที่ซ่อนอยู่ใน อารมณ์ของแต่ละคน เวลาของแต่ละคน เท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็ฝากนะครับเดี๋ยวลึกๆยาวๆเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีครับขอบคุณครับ
พระสัญญาเทพบุตรคือพระผู้ถือธรรม8สัญญาของพระศรีได้แก่ พระสัตยสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นผู้ชำระล้างความผิดชอบชั่วดีในพระธรรม ดวงแก้วรัศมีสีขาว พระปัญญาสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นพระผู้ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาในพระธรรม ดวงแก้วรัศมีสีเหลือง พระสิริสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นพระผู้มีความเป็นมงคลเพื่อให้เกิดพระธรรมอันดีงาม ดวงแก้วรัศมีสีชมพู พระการสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นพระผู้ตัดขาดความชั่วความเลวทรามและภพภูมิทั้งหลาย ดวงแก้วรัศมีสีเขียวเข้มเกือบดำ พระสัจจะสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นพระผู้สอนธรรมประกาศสิทธิ์โดยมีวาจาสิทธิ์ดวงแก้วรัศมีสีแดง พระเมตตาสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นพระผู้โปรดสรรพสัตว์ด้วยวิธีการอันแยบยลดวงแก้วรัศมีสีส้ม พระบารมีสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นพระผู้ให้พระธรรมอันบริสุทธิ์สู่ทางหลุดพ้น ดวงแก้วรัศมีสีฟ้า พระศรีอมิตาปรัชญาปรมิตาสัญญาเทพบุตรโพธิสัตว์เป็นพระผู้สละแล้วซึ่งการบรรลุธรรมทั้งหลายทั้งมวลในอนันตจักรวาล ดวงแก้วรัศมีสีม่วงอ่อน ทั้ง8โพธิสัตว์เป็นสัญญาผู้ลงมารวบรวมธรรมะอันบริสุทธิ์และผดุงธรรมะเดิมให้สว่างสดใสไปจนวันบังเกิดพระศรีอริยเมตไตร คุรุเจเจ พระแม่ศรีมหาตารา พระโพธิสัตว์ศรีมหาตารา กองทัพสีขาวแห่งพระศรีอาน ดินแดนศรีวิไล